สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ 15 อันดับเกมอนิเมะบนมือถือนะสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวอนิเมะหรือว่ามีอนิเมะที่ดูอยู่แล้ว อยากได้เกมบ้างก็สามารถดูเกมจากคลิปนี้ได้เลยนะ ต้องบอกว่าเกมอนิเมะเนี่ยคือมีเยอะมากๆครับผม เพราะงั้นคลิปนี้เนี่ยคือเอาไปก่อน 15 เกมนะ ต้องบอกว่าชื่อเกมเนี่ยคือจะอยู่ในช่องคอมเมนต์แทนนะสำหรับเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผม แต่ก่อนที่ไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะสำหรับใครที่กดให้แล้วเนี่ยขอบคุณมากแล้วครับผมโอเค let's go.
As you fade away. As you fade.
เกมอันดับที่15 One Punch Man World ครับผม ซึ่งเกม One Punch Man เนี่ยคือมีหลายเกมมากๆเลยนะ แต่ว่าซึ่งเกมสำหรับใครที่จะได้เกมในแบบ 3D หรือว่าจะได้แบบบังคับตัวละครมากกว่าก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเราสามารถเดินไปไหนก็ได้นะแบบต่อสู้แบบมันดุเดือดเลย ซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครหลากหลายตัวให้เราเลือกใช้ครับผม คือเราสามารถต่อสู้แบบมันดุเดือดเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill ให้เราใช้ด้วยครับผม จะมีท่าไม้ตายต่างๆกันออกไปนะ ในเกมก็คือจะมีภารกิจ mission ต่างๆมากมายเลยสำหรับใครที่จะได้เกมมาต่อสู้แบบมันดุเดือดก็นี่เลยครับผมที่สำคัญเนี่ยสำหรับใครที่แบบเป็นแฟนของ One Punch Man อยู่แล้วก็นี่เลยครับผมต้องบอกว่าเกมนี้ภาพสวยมากๆเลยนะอลังการการสร้างมากด้วย เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตเด็กเล่นนะ เกมอันดับที่ 14 Demon Slayer Blade of Hashira ครับผมได้เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับใครที่เป็นแฟนของดาบพิฆาตอสูรหรือว่า Demon Slayer อยู่แล้วก็นี่แหล้วครับผม ซึ่งเกมไม่คือเป็นเกมจัดทีมนะอารมณ์คล้ายเกม turn-based อะไรอย่างงี้ คือจะมีตัวละครจากอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยคือเยอะมากๆครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวจะมีการแบ่งเกรดด้วยนะสำหรับใครเป็นสายกาชาก็นี่แล้วก็ผมมีการเปิดกาชาด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเกมเนี่ยคือจะมีด่านให้เราเล่นด้วยแต่สำหรับใครที่ชอบโหมด arena หรือว่า PVP ก็นี่ก็มีเหมือนกันครับผมจะมี arena ให้เราไต่ด้วยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะภายในตัวเกมตัวละครเยอะอย่างที่บอกครับผมตัวละครแต่ละตัวจะมีความสามารถเฉพาะแล้วก็จะมี skill เฉพาะด้วยนะคือแน่นอนว่าเราสามารถอัปเกรดตัวละครที่เราชอบได้ครับผมและตัวละครแต่ละตัวเนี่ย skill อลังการการสร้างมากๆเลยนะซึ่งเกมเนี่ยคือจัดทีมได้หลากหลายรูปแบบนะคือไม่ใช่แค่ฝ่ายนักล่าอสูรอย่างเดียวครับผมเราสามารถนำอสูรมาอยู่ในทีมเราก็ได้เหมือนกันนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้น่าเล่นมากๆแล้วครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 13 Jujutsu Kaisen Phantom Parade ครับผมสำหรับใครที่ติดตามอนิเมะเรื่องนี้อยู่นะต้องบอกว่าตอนนี้ก็มีเกมออกมาเหมือนกันนะ ต้องบอกว่าเกมนี่คืออารมณ์คล้ายเกม turn-based เกมนึงครับผมแต่ต้องบอกว่าเกมนี้ skill เนี่ยอลังการการสร้างมากๆเลยนะ ซึ่งจะมีลูกเล่นเนี่ยคือน่าสนใจมากๆครับผมซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถจัดทีมได้นะสำหรับใครที่ชอบอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็ชอบเล่นเกม turn-based แบบภาพสวยก็นี่แล้วครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 12 One Piece Fighting Path ครับผมสำหรับใครบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมใน One Piece บ้างแบบกราฟิกหนักแบบมีไหมเนี่ย <laughs> ซึ่งนี่นะครับผมนี่เป็นเกมมาใหม่ที่อลังการการสร้างมากๆเลยนะ ซึ่งเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมจะมี story ในเรื่องไหนเล็กๆน้อยๆด้วยนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมใน One Piece อยู่แล้วก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเกมนี่คือตัวละครจาก One Piece เนี่ยคือมีเยอะมากๆไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตามเถอะซึ่งแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวจะมี skill ที่อลังการการสร้างมากๆแล้วครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือระบบ PVP เนี่ยคือมันดุเดือดมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมมาต่อสู้อยู่แล้วเกมนี้ก็เหมาะเหมือนกัน skill ultimate หรือว่า skill ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือจัดจ้านมากๆแล้วก็ผมจะมีลูกเล่นเยอะมากๆเกมนี้ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือคนเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครกำลังตามหาเกมใน One Piece ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะเกมนี้อลังการการสร้างมากเลย เกมอันดับที่ 11 Samurai 2ครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมในซามูไรก็นี่เลยนะ ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วย คือเพื่อนๆสามารถติดเครื่องเอาไว้ได้นะเอาไว้เล่นตอนไม่มีเน็ตครับผม ซึ่งเกมนี่คือจะมีในเรื่องเล็กๆน้อยๆให้เราเล่นด้วย คือต้องบอกว่าเกมนี้ภาพสวยมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบวาดภาพหรือว่าชอบภาพสไตล์มังงะก็นี่เลยครับผมเพราะว่าภาพในเกมก็คือสวยงามแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะมันเป็นเกมแนวยุคเก่าครับผมแต่ว่าเกมนี้ก็ยังน่าเล่นอยู่ครับผมไม่ต้องกังวลเลยเกมนี้มือถือสเปคไม่แรงก็สามารถเล่นได้นะอารมณ์คล้ายๆเกมแนวพันด่านก็ผมคือทำตามเรื่องไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้สำหรับใครที่สนใจในเกมเนี่ยคือภาพสวยก็น่าเล่นมากๆเลยนะ เป็นเกมออฟไลน์ก็ผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 10 Black Clover Mobile สำหรับใครที่ติดตามเรื่องนี้อยู่แล้ว หรือว่าชอบอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้ว ต้องบอกกันว่าเกมนี้น่าสนใจไม่แพ้อนิเมะเลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือจะมีภาพหรือว่าฉาก cutscene ที่น่าเล่นมากๆ แล้วก็ผมแน่นอนว่าเกมนี้ เราสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องได้ก็ผมคือเนื้อเรื่องในเข้มข้นมากๆเลยนะ จาก cutscene ต่างๆในเกมนี้หรือว่าการดำเนินเนื้อเรื่องของเกมนี่คือน่าเล่นมากๆเลยนะ เหมือนเราได้เกมไปด้วยแล้วก็ดูอนิเมะไปด้วยเลยก็ว่าได้ครับผมซึ่งแน่นอนว่าเกมก็คืออย่างที่บอกครับผมภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยนะแน่นอนว่าเกมนี้จะมีตัวละครหลากหลายตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้มากๆครับผมซึ่งตัวละครที่มาจากอนิเมะเลย ซึ่งต้องบอกกันว่า detail ต่างๆคือทำมาได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะ คือแต่ละตัวเนี่ยแน่นอนว่าจะมี skill ที่อลังการการสร้างออกมาแล้วครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill เฉพาะนะแน่นอนว่าจะมีตัวละครเยอะมากๆอย่างที่ก็บอกครับผม ถ้าชอบเกมนี้อยู่แล้วก็ลองดูเกมนี้ได้ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้กำลังรอนะตอนนี้เกมนี้ใกล้จะเปิดตัวแล้วครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยนี่เป็นเกมอนิเมะที่น่าเล่นมากๆเลยนะแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ก็ผมต้องใช้เน็ตนักเล่นนะ ภาพสวยมากๆเลยเกมนี้ เกมอันดับที่ 9 One Piece Bounty Rush ครับผมสำหรับใครที่เป็นแฟน One Piece อยู่แล้ว แล้วก็กำลังตามหาเกมใน One Piece ที่มีคุณภาพเยี่ยมก็นี่แล้วครับผมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะ คือจะมีเกม One Piece เนี่ยหลายเกมมากที่น่าสนใจนะ เกมนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผม ซึ่งเกมนี่คือจะให้เราเนี่ยแย่งธงสมบัติครับผมในโหมด battle นะ คือในแมตช์หนึ่งเนี่ยจะมีธงอยู่ 5 ที่ครับผม ทีมไหนแย่งธงได้มากกว่า ก็จะชนะเองนะเวลาหมดไปก็ชนะครับผม ซึ่งจะมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลยนะจะมีโหมดอีเวนต์ต่างๆมากมายเลย ซึ่งแน่นอนว่าเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครเนี่ยเยอะมากๆครับผมตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคืออลังการการสร้างมากๆเลยนะ คือภาพสวยมากๆเลยด้วยสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมในวันพีซแบบต่อสู้มันๆก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะแน่นอนว่าเกมเนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนักเล่นนะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 8 One Punch Man The Strongest ครับผมสำหรับใครที่เป็นแฟนของ One Punch Man นะนี่ครับผมได้เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆอีกเหมือนกันนะซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือเป็นเกมแนว turn-based ครับผมคือให้เราเนี่ยจัดทีมต่อสู้อะไรอย่างนี้ คือเราชอบตัวละครตัวไหนไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตามเถอะจับมาอยู่ในทีมเดียวกันครับผมแล้วเราสามารถต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามได้นะแน่นอนว่าเกมนี้จะมีโหมด PvP ต่างๆ มากมายแล้วครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว turn-based อยู่แล้วแล้วก็เป็นแฟนของ One Punch Man อยู่แล้วก็ลองดูเกมนี้ได้ได้เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆแล้วครับผมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้ตัวละครเยอะมากๆเลยนะ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือ skill อลังการการสร้างมากๆเลยครับผมสำหรับใครที่สนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตก็เล่นนะ เกมอันดับที่ 7 Eden Zero Pocket Galaxy ครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวอนิเมะครบเครื่องก็นี่แล้วครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี่คือมีเนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นมากๆเลยนะ คือเนื้อเรื่องตามต้นฉบับเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือจะมีฉากในเรื่องหรือว่าฉาก cutscene เนี่ยคือน่าสนใจมากๆแล้วก็ผมตัวละครก็เยอะมากๆเลยด้วย ในเกมนี่คือเราเนี่ยต้องเล่นตามเนื้อเรื่องแล้วก็ผจญภัยตามเรื่องราวต่างๆมากมายแล้วผมจะมีภารกิจหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำด้วยนะอย่างที่บอกว่าผมตัวละครเยอะมากๆเกมนี้ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือจัดจ้านมากๆเลยนะคือ skill เนี่ยอลังการการสร้างมากๆแล้วก็ผมที่สำคัญในเกมนี้ภาพก็สวยมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว RPG อยู่แล้วหรือว่าเกมแนวสมบทบาทอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมจะมีทั้งฉาก cutscene หรือว่าฉากต่อสู้ต่างๆแบบดุเดือดมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวที่เราสามารถได้ออกมาอย่างเดียวก็ได้ก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่อลังการการสร้างมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช่ไหนครับผม เกมอันดับที่ 6 Naruto Slugfest ครับผม ซึ่งต้องบอกกันว่าเกมนี่คือจะมีหลากหลายเวอร์ชันมากๆเลยนะสำหรับใครที่เป็นแฟนของ Naruto อยู่แล้วก็ลองตามหาเกมแนว Naruto ก็นี่แล้วครับผม แต่ต้องบอกว่าเกมนี่คือแน่นอนว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะคือในเกมนี้จะมีทั้งฉากในเรื่องและจะมีภารกิจต่างๆ มากมายให้เราเนี่ยทำก็ผมที่สำคัญในเกมนี้อย่างที่บอกนะ skill เนี่ยอลังการสร้างมากเลย ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีทั้ง skill แล้วก็จะมีท่าเดินไปต่างๆกันไปก็ผมต้องบอกว่าน่าเล่นมากๆเลยนะแต่ชอบในเกมนารูโตะอยู่แล้วแล้วก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีก็นี่เป็นตัวเลือกที่เกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ตัวละครเยอะมากๆอย่างที่บอกก็ผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ย skill อลังการการสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครจะเล่นเกมนี้ก็เตรียมมือถือที่มีสเปคระดับหนึ่งก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยคืออย่างที่บอกเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเนี่ยเยอะมากๆเลยนะจะมีทั้งบท arena ต่างๆมากมายแล้วผมจะมีหลากหลายโหมดด้วยสำหรับใครสนใจแล้วเนี่ยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเกมนี้ เกมอันดับที่ 5 Bleach Mobile 3D ครับผมนี่เป็นเกมในตำนานสุดคลาสสิกกันเลยก็ว่าได้นะเพราะเกมนี่คือเปิดมานานพอสมควรแล้วครับผมนี่เป็นเกมที่จะมีตัวละครจาก Bleach เนี่ยคือหลากหลายตัวมากครับผม skill เนี่ยอลังการการสร้างมากๆเหมือนกันนะบอกเลยว่า skill ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคืออลังการการสร้างมากๆแล้วครับผมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือจะมีหลากหลายโหมดให้เราเล่นมากๆเลยนะการต่อสู้กับเราศัตรูต่างๆคือเกมเนี่ยมันดุเดือดมากๆแล้วครับผมสำหรับใครชอบ Bleach อยู่แล้วก็นี่เป็นเกมออนไลน์ต้องเชน็ตนะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 4 My Hero Academia The Strongest Hero ครับผมสำหรับใครที่ชอบอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วก็กำลังตามหาเกมแนวอนิเมะเรื่องนี้ก็นี่เลยนะ ซึ่งเกมก็คือจะมีตัวละครจากอนิเมะเนี่ยคือหลากหลายตัวมากครับผมคือจะเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ย skill เนี่ยอลังการการสร้างมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วครับผมจะมีภารกิจต่างๆ มากมายให้เราเนี่ยทำมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือเราสามารถอัปเกรดตัวละครของเราได้ครับผม คืออย่างที่บอกเกมนี้จะมีตัวละครเยอะที่สำคัญเนี่ยคือจะมีหลากหลายโหมดให้เราเล่นได้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากได้เกมมาต่อสู้มันๆก็นี่นะครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ที่สำคัญในเกมนี้เป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากได้เกมมาต่อสู้มันเดือดๆก็นี่แล้วครับผมเป็นเกมออนไลน์แต่รูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะเกมนี้น่าเล่นมากๆแล้วครับผมแน่นอนว่าเกมเนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะสำหรับใครสนใจแล้วเนี่ยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนักเล่นนะ เกมอันดับที่ 3 Sword Art Online vs ก็ผมสำหรับใครที่ต้องการเกมแนว Sword Art Online บ้างก็นี่เลยนะ ซึ่งเกมนี่คือเปิดมานานพอสมควรนะ แต่ต้องบอกว่าเกมนี้เต็มไปด้วยคุณภาพเยี่ยมทั้งนั้นเลยครับผมซึ่งแน่นอนในเกมนี้จะมีภารกิจในเรื่องให้เราได้ทำด้วย คือฉากต่อสู้เนี่ยคือดุเดือดมากๆครับผม ตัวละครเยอะมากเกมนี้ ซึ่งแน่นอนในเกมเนี่ยเราสามารถเปิดกาชาหาตัวละครที่เราชอบได้ ตัวละครจะเป็นการแบ่งเกรดด้วยครับผมเกรด S S S R อะไรนี่คือจะเต็มไปหมดเลยนะสำหรับใครที่ชอบเกมแนว Sword Art Online อยู่แล้ว แล้วก็อยากได้เกมมาต่อสู้ดุเดือดก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้ฉากต่อสู้เนี่ยคืออลังการการสร้างมากๆเลยนะคือมันดุเดือดมากๆแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนในเกมเนี่ยเราสามารถเล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้นะคือจะมีหลากหลายโหมดให้เราเล่นก็ผมเล่นตามในเรื่องก็ได้อะไรอย่างนี้ซึ่งแน่นอนในเกมเนี่ยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนักเล่นนะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 2 Extraordinary Ones ก็ผมหลายๆคนบอกว่าเนี่ยโอ้โอเค เกมอะไรไม่เรื่องอื่นมันก็น่าสนใจอะนะอย่าได้เกมแนว MOBA เกมมาตีป้อมมามีบ้างแม่ <laughs> ซึ่งเกมนี้ก็ผมเป็นเกมแนวตีป้อมนะ คือแน่นอนในเกมนี่คือจะมีตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผม ซึ่งแน่นอนในเกมนี่คือตัวละครเนี่ยคือจะเป็นแนวอนิเมะนะ ซึ่งแน่นอนว่าการต่อสู้หรือว่าการเล่นต่างๆในเกมนี่คือจะมารูปแบบแนวอนิเมะหมดเลยครับผม ซึ่งไม่ใช่แค่เกมแนวตีป้อมอย่างเดียวนะ คือจะมีลูกเล่นอื่นๆเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผมตัวละครแต่ละตัวบอกได้ว่า skill เนี่ยจัดจ้านมากๆเลยนะ แน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมแนวตีป้อมก็ผมเราแค่ทำลายป้อมใหญ่ของศัตรูให้แตกเราก็จะชนะนั่นเองนะ ซึ่งแน่นอนในเกมเนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมตัวละครเยอะมากๆเลยเกมนี้ภาพก็สวยด้วยสำหรับใครที่อยากได้เกม MOBA หรือว่าอยากได้เกมมาตีป้อมแบบแนวอนิเมะก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลยนะแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนครับผมบอกเลยว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะเกมนี้ เกมอันดับที่ 1 Genshin Impact ครับผมถ้าพูดถึงเกมแนวอนิเมะเนี่ยคือต้องพูดถึงเกมได้บ้างใช่ไหมคือต้องบอกว่าเกมนี่คือเป็นเกมแนวอนิเมะอีกเกมนึงน่าสนใจมากๆเลยนะคือเราเล่นเกมนี้เหมือนเราเนี่ยดูอนิเมะเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะซึ่งแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีเรื่องราวแตกต่างกันออกไปครับผมแน่นอนว่าเกมนี้ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถเฉพาะหรือว่าจะมี skill ที่อลังการการสร้างแตกต่างกันออกไปครับผมแต่ต้องบอกว่าในเกมนี่คือจะมีฉากในเรื่องที่เข้มข้นแล้วก็น่าสนใจมากครับผมไม่ต้องกังวลเลยเกมนี้เป็นเกมที่มีภาษาไทยด้วยนะเป็นเกมที่อลังการสร้างมากๆเลยแต่ต้องบอกว่าเกมถึงแม้ในเรื่องจะน่าสนใจแค่ไหนก็ตามแต่ว่ามันต้องใช้มือถือซึ่งมีสเปคระดับหนึ่งในการเล่นเกมนี้ความจำก็เยอะอีกพอสมควรครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมอนิเมะแล้วก็มีในเรื่องที่เข้มข้นก็นี่เลยนะตัวละครเยอะมากที่สำคัญเนี่ยในเรื่องเนี่ยคือน่าตื่นตาตื่นใจมากๆแล้วครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะที่สำคัญเนี่ยเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นอื่นๆคือเยอะมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่สนใจแล้วเนี่ยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเฉลี่ยนักเล่นนะ โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าอยากได้เกมอะไรไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ที่สำคัญเนี่ยเกมยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมานะคือเพื่อนๆสามารถหาเกมเล่นเพิ่มเติมได้นะ จะมีเกมอีกเพียบจะมีเกมอีกหลากหลายแนวแล้วก็ผมสำหรับคลิปนี้เจอคลิปหน้านะชุบเกมมาแฟนบ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาดูนะกดดูคลิปต่อไปได้เลย
As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.